สวัสดีครับ มาดันบวชระเบิดโบสถ์ครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู ยำปลาดุกฟู ครับทำแบบง่ายๆนะครับทำแบบสไตล์ผมเลยนะครับ ไม่มีทฤษฎีอ้างอิงจากที่ไหนครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันยากนะครับ แต่ก็ผมจะทำให้มันง่ายที่สุดนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไป เอาละครับ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำยำปลาดุกฟูของเรานะครับ ก็จะมีปลาดุกนะครับไม่เสียบไม้เรียบร้อยนะครับสี่ตัวกิโลหนึ่งพอดีครับ แล้วก็มีมะม่วงเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มีพริกแดงจินดานะครับ มีหอมแดงนะครับ หั่นแว่นนะครับ แล้วก็มีน้ำมะนาวนะครับ นี่ครับวัตถุดิบของเรานะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็ ต้องรอติดตามในการทำน้ำยำนะครับ ส่วนปลาดุกของเราเราก็จะทำการย่างก่อนนะครับ ไปย่างแล้วก็ค่อยมาแกะเนื้อนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการดังไฟเนาะ ชมรมคนดัง ดังไฟปิ้งปลานะครับ ไม่ใช่ย่างนะครับผมเป็น ถ้าถ้าย่างนี่ไม่ใช่นะครับ ต้องปิ้ง ทำยำปลาดุกฟูนี่ต้องปิ้งอย่างเดียวนะครับ ย่างไม่ได้นะครับ ต้องปิ้งปลาอย่างเดียวครับ ถ้าเราย่างมันก็จะกลายเป็นปลาย่างนะครับ อันนี้เขาปิ้งเอา โอ้พิษสูตรครับพี่น้อง ตามจริงต้องใส่ถุงพลาสติกก่อน แล้วก็ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่าน หาถ่านก่อน ส่วนถ่านที่เราใช้ย่างนะครับ ก็เป็นถ่าน เอ่อ บ่รู้ถ่านหยังครับ ผมไม่ได้เผา ผมไม่ได้เผาถ่านขาย ซื้อมากระสอบแล้ว บ่รู้คือกันครับว่ากระสอบเท่าใด ว่าแต่มันกะ โอเคครับ แล้วก็ท้า ถ่านติดนะครับ ถ่านติดปุ๊บ แล้วก็ มาปิ้งปลาครับ ปิ้งนะครับบ่แม่นย่าง ครับ ถึงขั้นตอนการปิ้งปลาแล้วนะครับ คือเฮาปิ้งเอานะครับเฮาบ่ได้ย่างเลยครับ ถ้าย่างนี่บ่บ่แม่นครับบ่แม่นสูตร นะครับ ปลาดุกนะครับ โลนึงได้สี่ตัวพอกันกินบ่น้อนี่ ล้นฮอดเตาแบบนี้เฮาก็ เอาเอาเท่าที่มีนะครับ เอาเท่าที่มี ตอนนี้ก็ปิ้งปลาเฮาเนาะปิ้งปลากำลังเหลือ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 งแล้วครับ เฮาก็สิฟีนไปเรื่อยๆ นะครับไม่รีบไม่รีบเราเน้นคุณภาพนะครับพอกันกินบ่น้อนี่แกะเนื้อมานี่ก็ถ้าถามว่าปลาดุกเลี้ยงหรือปลาดุกนาก็ บ่รู้ว่าบ่ได้ ผมบ่ได้เป็นคนซื้อคันว่าเป็นปลาดุกนาก็บ่รู้กันว่านาไผคันว่าเป็นปลาดุกเลี้ยงก็บ่รู้ว่าเป็นสระไผ ยายยายปลาดุกบ่ยาย สาบาทยายปลาดุกบ่ล่ะ ละปลาดุกบ่ลาลาปลาดุกบ่เอ้ยปลาดุกบ่เอ้ยเอ้ยปลาดุกบ่ปลาดุกบ่ครับ ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกบ่ครับ ไอ้ปลาดุกบ่ครับไอ้ อันไอ้ปลาดุกไปกินฟรีบ่ครับไอ้ อันนี้นะครับไปแค่ย่างปีเอ้ยบ่แม่นย่างปิ้งครับปิ้งปลาดุกเสร็จแล้วแล้วเราก็พักไว้ให้มันเย็นนะครับ ถึงขั้นตอนการทำน้ำยำของเรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาล ใครมีน้ำตาลอะไรก็ใส่ นะครับ น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวนะครับ แต่ผมมีน้ำตาลทรายแดงนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปถ้าใครมีน้ำเชื่อมนะครับ ก็ใส่น้ำเชื่อมเพื่อรสหวานที่แตกต่างนะครับ นี่ ผมใส่ไปสองช้อน นี่นะครับ น้ำเชื่อม น้ำปลาก็ เราจัดไปเลยสองช้อนนะครับ สองช้อนนี้นะ ครับ ผงชูรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆแล้วแต่ชอบเลยนะครับ รสดีนะครับรสดี รสดีนี่ครึ่งครึ่งช้อนนี้พอ ประมาณนี้พอนะครับใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ คนคนให้เข้ากันก่อนนะครับ เราคนให้มันเข้ากันแล้วนะครับมันก็จะหนืดแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็จะเติมน้ำอุ่นนะครับเติมน้ำอุ่นลงไป ก็ต้องดูด้วยว่าเราทำเยอะทำน้อยนะครับ เติมน้ำอุ่นให้มันไปละลาย นิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ให้พอละลายเครื่องปรุงนะครับ ละลายน้ำตาลน้ำเชื่อมนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่พริกนะพริกนี้ชอบเผ็ดชอบอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยชอบเผ็ดผมก็จะใส่หมดเลยครับ เออมันเกินไปมั้งผมว่า เสร็จแล้วหอมแดงครับ ก็ใส่หมดเลยครับ ผมชอบอะไรที่มันพะโล้นะครับไม่ใช่พะโล้นะพะโล้พะโล้ แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับ อุ้ยโทษโทษ เราก็จะ เอ่อชิมน้ำยำของเราก่อนนะครับแจะแจะ หวานครับหวาน หวานเผ็ด เผ็ดนี่รู้เรื่องเลย เราก็จะเติมน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวนี้ขอแนะนำว่าค่อยๆเติมนะครับ ใครชอบเปรี้ยวชอบอะไรนะครับ เราก็ใส่ไปเลย ผมต้องในสไตล์ของผมก็จะเป็นเผ็ด เปรี้ยว แล้วก็หวาน เค็มตามนิดนึง เอ็มตามนิดนึงครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็คน เพราะว่าอย่าลืมนะครับ เพราะว่าเราจะใส่มะม่วง มะม่วงของเรานี่ก็จะเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเราลองชิมน้ำครับ ชิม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 เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวนี่นำเลยครับ กลมกล่อมนะแต่ขาดเค็มนะครับ เราจะเติมน้ำปลาอีก สองช้อน จัดไป อร่อยปากลำบากตูดบลันบัวละเบิร์เบิร์ครับคลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุนนะครับคลุนให้เข้ากันนะครับ อย่าลืมนะครับ ว่ามะม่วงก็เปรี้ยวนะ ถ้าใส่มะม่วงมันมันก็ไม่เปรี้ยวนะครับ ชิมอีกทีนะครับโอเคครับ จะมีรสชาติ เปรี้ยวนำหวาน แล้วก็เค็มนะครับ แปร่มแปร่มแบบ โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่ใส่มะม่วงนะครับ นี่มะม่วงนำลงไปเลย นี่ครับ โอเค ครับคลุกเคล้าครับคลุกเคล้าทีนี้ก็ยำให้มันเข้ากันนะครับ โอเคแล้วครับ เราก็จะตาเอ่อหอมหัวแดง แล้วก็เส้นมะม่วงด้วย เราจะรู้ว่ามันเปรี้ยวขนาดไหน โอเค ชิมนะครับ บอกเลยป๊าดเด็ดมากครับพี่น้อง เราก็จะมาแกะเนื้อปลาดุกกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็มาแกะเนื้อปลาดุกกันครับเพื่อนผม เราจะเอาแต่เนื้อนะครับ คือเอาแต่เนื้อหนังนี่เราแกะออก ใครมีถุงมือก็ใส่ถุงมือนะครับ ถ้าทำให้คนอื่นกินด้วย แต่ถ้าทำกินเองก็แล้วแต่นะครับ
นี่ก็คือเนื้อปลาที่เราแกะออกมาได้นะครับได้แค่นี้นะครับ เราก็จะนำไปตำนะครับ เมื่อเรานำเนื้อปลาใส่ครกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตำนะครับนี่ครับ ใส่ไปเลยครับโซโล่เดียวไปครับยาวครับพี่น้อง เมื่อเราตำเสร็จแล้วนะครับ เนื้อปลาเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะยุ่ยๆเป็นฝอยๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะเติมน้ำมันพืชนะครับ ลงไป แต่ผมใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะครับ ใส่ลงไปนิดเดียวครับ นี่ ใส่น้ำมันลงไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตำต่ออีกนิดนึงนะครับ ถึงขั้นตอนการทอดแล้วนะครับ เราก็ติดเตาแก๊สตั้งกระทะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันเราก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ให้ท่วมเลยนะครับ เวลาทอดปลาดุกจะได้ฟูนะครับ ประมาณนะ คิดว่านะครับ คิดว่า นี่นะครับ น้ำมันที่ใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะแบ่งทอดเป็นสองรอบนะครับ เราก็เช็คนะครับว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะครับ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็เตรียมใส่เนื้อปลาได้เลยนะครับ แล้วก็ขยำขยำให้มันแตกฝอยนะครับ เราก็ใส่เนื้อปลาลงไปครับ นี่ค่อยๆเหยาะลงไปนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำมันแตกใส่มือนะครับ มันแตกอยู่แล้วครับ ใส่ลงไปเลย เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มฟู ไฟก็ใช้ไฟกลางนะครับ ผมใช้ไฟกลาง ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ทอดครั้งแรกครับ ไม่ค่อยเป็นแผ่นเท่าไหร่นะครับ เรามาทอดแผ่นต่อไปนะครับ มาดูว่ามันจะเป็นแผ่นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ สวาด นี่ครับ แผ่นที่สองของเรานะครับ เออ เป็นแผ่นนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ฟู ฟูแบบ จังไดล่ะ นะครับ แผ่นที่สองก็น่าจะสำเร็จนะครับ ก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ จัดจานเสิร์ฟครับ นี่ครับ ยำปลาดุกฟูของเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่มาครับ เราก็มาชิมกันเลยนะครับ มาตักมา นี่เป็นแผ่นให้อยู่นะครับ แต่แตก นี่ครับ ดูจาก การตักนะครับ มันเป็นแผ่นอยู่แต่มันแตกออกนะครับ นี่ครับ เราก็ตักน้ำยำนะครับ ราดบน ปลาดุกของเรานะครับ นี่ครับ ตักน้ำใส่นิดนึงครับ พอชำๆครับ ปาดคำใหญ่แท้อาย ปาดเมืองเราเฮ็ด เราเฮ็ดคำใหญ่ขนาด ลมปะเจ้าอยู่ป่ะ เข้าทางตรงไปเลยครับเพิ่นว่า อ้าม เบิ่งสีนะฟินไม่ฟิน มาครับเมืองคำที่สองครับนี่เออคำที่สองน้อยลงแน่คนนะ อ้างพร้อมอ้ามเมืองสีหน้าเราครับแสบบ่แสบกันเด้อ ต่อด้วยคำที่สามครับเมืองป๊าดจักแสบบ่แสบอ้าม แสบจนลืมว่ายุงกัดฮอดแก้มบ่ได้ฮู้สึกหยังโอ้ฟินขนาดเมืองนาเรา
เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ยำปลาดุกฟูนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร กดติดตามไปด้วยนะครับ นะครับ